สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปอ่าวันนี้ก็อุ๊ชิตับจะมานี่ครับอธิบายครับ เครื่องดำนารุ่นใช้มือกระทุ้งครับเจ็ดแถวของอุ๊ชิตับตั้งตั้งแต่อุ๊ชิตับได้ลงคลิปไปนะครับ ก่อนหน้านี้ที่อุ๊ชิตับได้ไปทดลองดำนาของตัวเองนะครับ แล้วก็มีผู้คนสนใจแล้วก็มีผู้คนมาสอบถามมากมายว่าวิธีการใส่กล้ายังไง วิธีการใส่กล้ายังไงมีถาดไหม ใช้เวลาการดำเท่าไหร่อะไรยังไง ซึ่งรายละเอียดในคอมเมนต์ของ ไม่ว่าจะเป็นคลิปในช่อง YouTube ของอุ๊ชิตับ Channel หรือใน TikTok เนาะใน TikTok ของอุ๊ชิตับ แล้วก็มีทั้งที่ผมลงไปในชุมชนของกลุ่ม ของกลุ่มอำเภอปราสาทก็มีคนมาถามเยอะแยะมากมายว่าวิธีการทำงานมันยังไง ก็จริงๆแล้วเครื่องนี้เป็นเครื่องทดลองครับ วิธีการทำงานมันก็ง่ายๆครับ เป็นระบบเมนนวลครับ ไม่ใช้เครื่องใช้แค่มือครับ เดี๋ยวอุ๊ชิตับจะถ่ายกล้องหน้าให้ดูแล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องรุ่นที่ผมทดลองครับ ซึ่งผมใช้เศษเหล็กในการทำนะครับ เศษเหล็กนี้คือเอ่อผมได้ต่อเติมบ้านนี้นะครับ ต่อเติมที่จอดรถหลังนี้ แล้วก็มีพวกเศษเหล็กที่เหลือนะครับ พวกคือพวกแปรเหลือผมก็เลยเอาเหล็กนี่แหละครับ ส่วนที่เหลือก็เลย เอ๊ะนำมาลองประดิษฐ์ดัดแปลงนี่ครับ ซึ่ง ที่ผมสร้างขึ้นมานี้เป็นรุ่นเจ็ดแถวครับนี่ครับ นี่ครับ มีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดนี่ครับ หลักการทำงานของมันนะครับนี่ครับ อ่า ด้านบนนี้ครับสามารถยกได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ยกอย่างนี้ครับ นี่ครับ ยกอย่างนี้เลย อ่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ผมยกอย่างนี้เลยนี่ครับ นี่ครับ ยกอย่างนี้เลย แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวยางยืดครับที่อ่าเดี๋ยวผม จะเอาตัวนี้ออกให้ดูครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับ ตัวรั้งตัวเหล็กตัวนี้ไว้ก็จะเป็นยางเส้นนี้ครับ นี่ยางเส้นนี้ครับพอดีเชือกผมมันขาด นี่ครับนี่ครับ มา ผูกไว้กับตรงรูตัวนี้ครับร้อยปุ๊บ เราก็สามารถปรับระดับยางให้หนืดให้ไรได้ครับ มันก็ถ้าเราใส่ยางแล้วมันก็จะลอยอยู่อย่างนี้ครับนี่ครับมันจะลอยอยู่อย่างนี้ อ่านี่ลอยอย่างนี้อ่าสมมติว่าลอยอย่างนี้เดี๋ยวอุ๊ชิตับโอ้ฝนมาแล้วครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับ นี่ครับวิธีการอย่างนี้ครับ ซึ่งที่จริงแล้วต้นกล้าเราจะใส่ไปในช่องนี้ครับ ใส่ไปในช่องนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ใส่ไปเลยอ่าแต่เนื่องด้วย เครื่องนี้อุ๊ชิตับยังยังไม่ใส่ระบบลำเลียงกล้าลงไป เพราะว่าอุ๊ชิตับจะลองดูว่าระบบการ แทงของ เอ่อเดือยที่แทงต้นข้าวให้จมไปกับตัวโคลนตัวดินเนี้ย มันแทงแล้วมันเป็นยังไงมัน work หรือมันยังไม่ work ซึ่งส่วนตัวผมแล้วตัวนี้ เอ่อตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ work อยู่ระดับประมาณแปดถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ก็วิธีการปรับแก้นิดนึงก็คือเขี้ยวตรงนี้ครับเราก็ไปบาก บากมุมตรงนี้ให้มันรับกับตัว เอ่อ รากรากข้าวแล้วมันก็จะจมดีกว่านี้อีกครับตรงนี้ตรงนี้ก็คือผ่านผ่านหมดแล้วส่วนระยะความยาว แต่ว่าระยะความยาวแค่นี้มันยาวไปไหมผมว่ามันอาจจะสั้นนิดนึงเราสามารถที่จะปรับให้ยาวขึ้นอีกประมาณสัก เอ่อ สามถึงสี่เซนจะดีมากกว่านี่ครับเพราะว่ามันจะจมลงไปได้ จมลงตรงดินมันจะดีมากแล้วก็ตรงนี้ อุ๊ชิตับก็จะต้องทำเป็นตัว ระบบลำเลียงขึ้นมาด้านบนนี่ครับขึ้นมาด้านด้านบนนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องวิธีการทำงานของมันก็คือเราเอาต้นกล้าใส่ด้านบนตรงนี้เลย หยอดปุ๊บ ต้นกล้ามันก็จะวิ่งจูดมาอยู่นี่ นี่ครับ อ่าสมมติว่ามีเจ็ดแถวเราหยอด อ่าช่องที่หนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดพอหยอดลงไปปุ๊บกล้ามันจะอยู่ เรียงนี่ครับเรียงนี้หมดเลยตามช่องเราก็จะใช้ ตัวนี้แหละครับยกขึ้น อ่าตำไปเลยครับตำตึ๊บนี่ตึ๊บแล้วก็ตัวนี้มันก็จะมาแทงตัวรากนี่ครับแทงตัวรากกล้าให้จมลงไปนั่นเองไปกับตัวโคลนนั่นเอง อ่าสิ่งที่อุ๊ชิตับต้องต่อยอดต่อไปอีกก็คือ หนึ่งปรับแก้จูนตรงนี้ นิดหนึ่งแล้วก็ระยะความยาว ของตัว อ่า เดือยกระทุ้งแล้วก็ตัว ระบบ การไหลของกล้าการป้อนของกล้านั่นเองครับ วิธีการแก้ก็แก้ มีจุดนี้ที่ต้องแก้แล้วก็ปรับปรุง นี่ครับ ก็เป็นรุ่นคร่าวๆครับเป็นรุ่นทดลองครับเดี๋ยวก็ต่อไปอุ๊ชิตับก็จะ พัฒนาไปอีกครับพัฒนาดูว่าวิธีการตรงไหนที่พอที่จะปรับเปลี่ยนปรับแต่งให้มันดีขึ้นการทำงานให้มันรวดเร็ว ขึ้นเพื่อสะดวกในการทำไร่ไถนาลดการก้มปักดำของชาวไร่ชาวนาก็คือการก้มปักดำทั้งวี่ทั้งวันมันทำให้เกิดการเมื่อยล้าแล้วก็เกิดการเจ็บปวด เกิดการเรียกว่าเกิด ภาวะของโรคของการทำงานก็คือการยศาสตร์นั่นเองครับ บางคนนี่ก้มๆจนบางทีนี่หลังเสียครับพอตอนเราอายุมากๆเข้าไปแล้วก็มารู้ตัวอีกทีว่าเออ กระดูกสันหลังเรานี่ ได้คดงอได้เสียเพราะว่าการดำนาในยุคของ โบราณโบราณคือเราต้องก้มก้มดำนาทุกวี่ทุกวัน อุ๊ชิตับก็เลยคิดเครื่องนี้ขึ้นมา ส่วนความเร็วอ่าส่วนความเร็วคือตอนนี้ความเร็วมันอาจจะช้าช้ากว่าคนปักดำ อ่าด้วยมือ แต่ว่า ซึ่ง ความเมื่อยล้าเครื่องนี้จะเมื่อยล้าน้อยที่สุด น้อยกว่าเราก้มปักดำดำนานั่นเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่อุ๊ชิตับต้องนำไปปรับปรุงและแก้ไขและก็พัฒนาต่อครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า อ่าครับผมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์เนาะครับพ่อแม่พี่น้องกับทุกคนและก็ชาวไร่ชาวนาและคนที่เข้ามาดูคลิปในช่องอุ๊ชิตับ Channel กับนี่ครับเครื่องดำนารุ่นเจ็ดแถวใช้มือกระทุ้งของอุ๊ชิตับครับกำลังคิดค้นและก็ พัฒนาต่อยอดกันต่อไปครับ ตราบใดวันใดวันหนึ่งถ้าเครื่องนี้ประสบความสำเร็จ work ขึ้นมาก็จะได้ช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาเรา เพื่อที่จะลดการเจ็บปวดความเมื่อยล้าในการทำงานในการปักดำนาซึ่งก้มทุกวี่ทุกวันนั่นเอง ซึ่งเครื่องชุดนี้เราสามารถยืนแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องต่อไปเราก็จะไม่ปวดหลัง จากการทำนาอีกแล้ว กับเครื่องดำนาของอุ๊ชิตับรุ่น manual ใช้มือไม่ต้องใช้น้ำมันไม่ต้องใช้เครื่องอ่าก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม